ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC ยามมื้อแลงนะครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันอังคารนะครับ ครับวันอังคารที่ 17 ตุลาคมนะครับ 2566 เรามาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนาออกก่อนเนาะครับเนาะก่อนเราสิไปตาม ตัวเลขแนวทางนะครับ ของแม่แหล่เด้อครับเด้อ ครับรอบนี้นะครับเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนาออกก่อนเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับเลขที่ออกนะครับ 149 248 นะครับ 149 248 นะครับ ส่วนเลขท้าย2ตัวบนนะครับก็ออก 48 นะครับส่วนเลขล่างออก 92 ครับพี่น้อง FC ครับเราก็มาเบิ่งผลงานรอบที่แล้วนะครับ ของแม่แหล่ไปนำกันนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของแม่แหล่ ครับ เข้าเลขวิ่งนะครับ เรื่องสุดจับคู่นะครับ ว่าเลขออก248นะครับ เข้าบนนะครับเข้าบนตรงๆนะครับของแม่แหล่นะครับ ครับนี่เลขออก48นะครับเลข2ตัวบนนะครับ ครับของแม่แหล่ก็เข้า ตรงๆนะครับ48เอ้า ครับเข้าตรงๆนะครับ เลขวิ่งกับเขานะครับเลข8ตัวล่องนะครับ ครับแม่แหล่เพิ่นเด่นให้10กับ00นะครับเนาะ ก็บ่เข้ามาเข้าตัวร่องนะครับ ครับถือว่าแม่นสุดยอดนะครับของแม่แหล่นะครับ ครับเอาไปเบิ่งผลงานใหม่นะครับของแม่แหล่ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับวันพุธนะครับ ครับวันพุธนะครับ ที่18นะครับ ตุลาคมนะครับ ครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาแม่แหล่นะครับ ครับวิ่งรูดนะครับ ครับเบิ่งผลงานรอบใหม่นะครับของแม่แหล่ไปนำกันนะครับ บนล่างวิ่งรูดนะครับ2กับ0นะครับ จับคู่นะครับ 40 50 60นะครับ 42 52 62นะครับ 58นะครับ 89นะครับแล้วก็19ครับ ครับเลขติดเลขวินนะครับ ของแม่แหล่นะครับ2 6 1 9นะครับ เอา ครับแม่แหล่เพิ่นเด่นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ เด่นที่2นะครับ ตัวเน้นของแม่แหล่นะครับ มีอยู่3คู่นะครับพี่น้อง FC เด่น2รอง0นะครับ เด่น60นะครับ เด่น62นะครับ แล้วก็19นะครับ อันนี้เลขติดเลขเว้นนะครับเลข4ตัวนะครับ <coughs> ครับให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับนี่เนาะครับเนาะผลงานรอบที่แล้วนะครับที่แม่แหล่เพิ่นส่งมาให้นะครับ วันจันทร์ที่16ตุลา2566นะครับ เขานะครับ เขาตัวร่องนะครับตัวเต็มๆนะครับตรงๆนะครับ ครับเลขวิ่งกับติด8นะครับ ครับมาเบิ่งผลงานรอบใหม่นะครับเช่นอดีสิบรรยายพี่น้องเฮาฟังนะครับ ครับลาวพัฒนาแม่แหล่นะครับวิ่งรูดนะครับ2กับ0นะครับเด่นที่2นะครับพี่น้อง FC ครับเด่นที่2นะครับชุดจับคู่นะครับก็มี40 50 60นะครับเนาะ42 52 62นะครับ58นะครับ89แล้วก็19นะครับ อันนี้นะจะเป็นล่างนะครับ26นี่พี่น้อง FC บนน่าจะเป็น19นะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเด่น2คู่นี่ ตามเส้นอดีเบิ้งนะครับเนาะพี่น้อง FC กะจิเบิ้งกะจิเข้าใจคือกันนะครับ ครับ รอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันเด้อพี่น้อง FC นะครับกับลาวพัฒนาของแม่แหล่นะครับรอบที่แล้วปังๆนะครับ ครับ ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับแม่แหล่นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีนะครับได้ลงให้พี่น้อง FC เฮานะครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงกันเนาะ มื้ออื่นนะครับ เป็นมื้อหวยออกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อพี่น้อง FC เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอคนละไลค์ละแชร์นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์กันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ